Woohoo, yeah. All I want for Christmas.
น้องนาถ้าแม่อายุแก่แล้วแม่มาอยู่ที่นี่กับป๊าปัส แล้วหนูอยู่เมืองไทยได้ไหม
ไม่ถึงบ้านเหรอ
นา ถ้ามาม่าแก่มาม่ามาอยู่บ้านปู่ย่าเนี่ยหนูอยู่เมืองไทยคนเดียวได้บ่
ไม่
พ่อกับแม่แก่หนู ถ้าหนูโตขึ้นหนูอยู่บ้านที่เมืองไทยได้ไหมคะ กับพี่ตะพี่โบกับทุกคนได้บ่
ได้
ได้
ก็ได้
โอเค จริงๆเหรอคะ
ก็ได้
อ๋อ <laughs> โอเค แล้วจะคิดถึงสวีเดนปู่กับย่าไหมนี่
ก็ได้
ก็ได้ไม่ได้นะคะ ต้องบอกว่าคิดถึงหรือไม่คิดถึง คิดถึงสิเนาะ
ไม่
เออเดี๋ยวแม่พามา อันนี้มาช่วงซัมเมอร์
ไม่คิดถึง
ไม่คิดถึง เรามาช่วงซัมเมอร์กัน ปีหน้า อุ๊ย หิมะตก เป็นยังไงบ้างเนาะหิมะตกนี่นะ เดือนเมษาเราเป็นอย่างคือหิมะตกมาเงึดมางอกระดอกกระเดียแท้พี่น้องปองไป
Finns iPhone 9?
พี่น้อง สินั่ง มันลำบากอีหลีเด้ค่ะ ต่างจังหวัดมันหากินอาหารไทยยากร้านอาหารไทยแบบเนี้ยมันก็บ่มี เนี่ยอดอยากปากแห้งถ้ามาต่างจังหวัด ถ้ามาต่างจังหวัดอดอยากปากแห้งเจ้าค่ะ ผัวต้องขับรถพาเขาไปในเมือง เพื่อไปกินอาหารไทย เพื่อไปกินข้าวที่ร้านอาหารไทย กินอาหารเที่ยหนึ่งเที่ยละ600โครนเที่ยละ1,000โครนถ้าซื้อมากินเองนะคะ สั่งอาหาร มากินอยู่บ้านเองเที่ยละ1,000โครนเที่ยละ4,000 5,000 บาท ผักก็ต้องซื้อตั้งหาก อยู่นี่เขาสั่งอาหารไทยเขาก็บ่เอาผักให้เฮาเลยมันบ่มีผัก เขาเจ้าบ่แถมผักให้เฮาคือบ้านเฮาได้ไหมพี่น้อง ที่คลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบว่ามันอัตคัด ความในใจคนมักกินผักมักกินอาหารไทยมันใจสิขาด คนมักกินปลาแดก มันใจสิหลูดใจสิขาด
Pappa, Ner på månen. Oj!
ดูม้า
Pappa.
ขับรถ
Man är ute i månen.
20 นาทีผุนดิพี่น้อ
Då om man skulle ramlat ner från den.
ง
Skulle man
Flyger man bara runt hela tiden.
ข่อยบ่ได้เอาอีหยังมาข่อยเอาตั้งแต่อันขนมจีนกับปลาแดกมา
Ja, men
โคกสากกับบ่มี มานอนอยู่บ้านปู่กับย่า3-4 คืนก่อนสิไป เมืองไทย
skulle man inte hamna någonstans?
ก่อนสิย้ายไปเมืองไทยค่ะ
Nej, man flyger bara runt och runt.
มาบอกลาเขาเจ้า3-4 คืนนอนกับเพิ่น
Men skulle man kunna komma tillbaka bara runt?
โอ้ย
Nej, det tror jag inte.
ทรมาน
Man flyger nog bort från det.
อยากกินตำบักกัวเผ็ดๆนี่จะไปซื้อผักซีด้วย อยู่เมืองไทยเฮาสบาย ผักกะราคาถูกๆผักอยู่นี่กินเทื่อละ100โคนข่อยกินผักกาดที่ซื้อน่ะ60โคนสองหัวน่ะ60โคน ซื้อก็ต้องซื้อสองแพ็คสองแพ็คก็คือสี่หัวก็120โคนเนี่ยพี่น้องสาเหตุ ที่แบบอยากย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยนี่แหละนี่แหละคิดฮอดอีแม่นำแหละไปอยู่กับอีแม่นำแหละเฒ่าแล้วอีแม่ก็ได้ ไปเลี้ยงแม่แม่ก็70กว่าปี72ปีแล้วอยากไปอยู่กับลูกกับหลานนำแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตามในเด้อค่ะฮักน้อยๆแต่ฮักนานๆก็พอละค่ะบ่ต้องฮักหลายดอกฮักน้อยๆเบิ่ง Noona Sweden แฟนเพจเบิ่งแล้วสำบายตาสำบายใจเด้อค่ะพูดแล้วอยากพวกเจ้าลายตาบ่แม่นหยังเดะเนี่ยอยากถ่ายเห็นก็อยากถ่ายให้เห็นเทิงย้านลายตา อากาศหนาวเด้พี่น้อง เดือนเมษาหิมะตกพะยะค่ะ เป็นตาหน่ายพองึดไหลายอย่าลายตาเด้อคลิปนี้ก็ได้พี่น้องจ้าทางช่อง YouTube ก็ได้
Trash.
น่าอยู่ค่ะน่าอยู่ค่ะปะปะนานาแถวเล็กสัน เป็นตะยูมันบ่แม่นทางเหนือขึ้นไปคักๆปานใดค่ะ มันไม่เหนือมากถ้าขึ้นไปทางปุ่นก็ทางมูลาพุ่นก็เหนือคักๆแต่หม้องนี้เป็นตะยูพี่น้องเนี่ยอากาศคันหนาวก็หนาวกว่าอุปซอลาสตอกโฮล์มอยู่ดอกว่า <laughs> แต่ว่ามันเป็นไปเที่ยว มันเป็นหม่องท่องเที่ยว คนมาเที่ยวหลาย คนทางเยอรมัน ทางอันอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์เนาะแถวยุโรปเพิ่นก็เที่ยวแถวยุโรปได้ไหมพี่น้อง เขาเจ้ามาแคมปิ้งกัน ขับรถจากเยอรมันมาสวีเดนลนทวนลนทวนมาจากนอร์เวย์มาสวีเดนโอ้ยดูมันเป็นน้ำแข็ง เฮ้ยเนี่ยแม่น้ำเป็นน้ำแข็ง เย็นจ้อยๆ ขี่เจ็ตสกีต้วมต้วมพู้นเดะค่ะ ขี่เจ็ตสกีเล่น เหาะเวินเวินปานมีเสียพู้นแหล้วขาวเหาะเวินเวินอยู่ อันนี้มันหน้าสปริงแล้วค่ะจักหน่อยดอกไม้ใบหญ้าก็สิเกิดก็สิเขียวงามกะกี่ ถ่ายบรรยากาศให้พวกเจ้าเบิ่งไปนำทั้ง พอคลายเหงาเนาะค่ะเนาะ เดือนเมษาหิมะตกโอ้ยงึดหัวสิแตก